สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีที่พ่อทำครับ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ถ้าได้ติดตามกระแสที่ผ่านมานะครับ บุคคลคนนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากคนไทยหลาย ๆ คนที่มีโอกาสได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับเขานะครับ เพราะว่าเขาได้หัวใจของคนไทยทั้งประเทศไปแล้วละฮะ
รูปนี้รูปนี้ปันชอบใช่ป่ะ
และรูปนี้อมตะ
ใช่ป่ะ รูปอมตะ
มหาวิทยาลัยมงกุฎ
และอันนี้แหละครับ
ฐานพระกร
ถ้าลูกได้ซึมซับสิ่งดีๆพวกนี้ไว้ ในอนาคตลูกก็น่าจะอยู่ในสังคมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาได้
เด็กอายุน้อยๆเพียงห้าขวบแต่มีความรู้มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้มากมายขนาดนี้ได้ยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามเรื่องราวของเขาได้ต่อไปในตอนนี้นะครับช่วงหน้ากลับมาเจอเรื่องราวชีวิตของน้องปัณณ์ ศรีอำไพกันต่อครับ
ร่วมทำความดีโดย ร้านนายอิน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ไปด้วยกันไปได้ไกล
ทำไปอ่าปันจะแนะนำอะไรพี่เปอร์บ้างครับไหน
นี่แปดสิบปี
แปดสิบปี
และนี่หกสิบปี
หกสิบปีตราสัญลักษณ์หกสิบปีแปดสิบปีและนั้นล่ะครับ
หกรอบ
หกรอบ
และนี่ห้าสิบปี
ห้าสิบปีมีอะไรอีกจะโชว์อะไรอีก
ตรง นี่นี่นี่
โอ้ เยอะมากไหนอันนี้อะไรนี่สวยมากหยิบมาให้พี่เปอร์ดูหน่อย อันนี้อะไรครับ
ห้ารอบ
ห้ารอบ พระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบห้าธันวาคม
แทนแท
แอม มีอะไรครับ
ไอ้นี้มีรูปในหลวงอีกรูปหนึ่งสองรูปนี่
อ๋อ
วิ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 โอ้โหรีบอย
ไหว้ไหว้อ่ะพี่เปิดไหว้ด้วยทำไมไหว้ทำไมปันถึงไหว้ครับ
เพราะว่ารูปนี้หล่อเลยครับ
อ๋อรูปนี้หล่อเหรอครับ <laughs> แล้วรูปนี้ล่ะครับ
รูปนี้ยังเป็นหนุ่มๆหล่อมากเลย
ไหนให้เพื่อนดูด้วยสิอ่าเนี่ยดูแบบนี้หล่อมาก
หล่อมากเลย หล่อมาก
รู้ไหมท่านกำลังทำอะไร
ไม่รู้สิ
ท่านกำลังทรงงานอยู่นะเนี่ยรูปเนี้ย
เอาแหละแต่
ใช่ไหมแล้วท่านกำลังคิดอยู่หรือเปล่า
คิดดูแต่ในหลวงมีแต่เดียวรูปนี้ในหลวงมีเหงื่อนี่นะ
ของจริงมีเหงื่อใช่ไหม
ใช่
ที่ไม่ใช่ภาพวาดใช่ไหมมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะพระอะไรนะ
พระศรีโท
พระเสโท โอ้โหเก่งจังเลยอะโตขึ้นปันอยากเป็นอะไรครับ
เป็นอาหารของในหลวง
เป็นทหารของในหลวง
อ๋อ
ทำไมถึงอยากเป็นทหารของในหลวงบอกพี่เปิร์ก่อน
ฮะให้ดูแลในหลวง
ได้ดูแลท่านเหรอ
ใช่
ทำไมถึงอยากดูแลในหลวงครับ
เหนื่อย
ท่านเหนื่อย
ครับ
เลยอยากดูแล อยากดูแลท่านเหรอครับ
ครับ ครับ
อืมปันเคยวาดรูปในหลวงไหม
เคยครับ
มีเก็บไว้ไหมครับ
มีครับ
ในหลวงรักใคร
ในหลวงกราบสมเด็จย่า
นี่ตาอะไรหรอก
มันมีที่เก็บพัฒนา
มองที่ชัยพัฒนา
มูลที่ชัยพัฒนาและตอนนี้น้องปันก็กำลังจะวาดรูปวาดรูปให้พี่เปิร์ใช่ไหมครับ
แต่ ใช่
วาดรูปอะไรครับ
รูปในหลวง
วาดรูปในหลวงให้พี่เปอร์นะครับงั้นเรามาคุยกับคุณแม่ก่อน
ค่ะ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่าง
พ่อหลวงหกสิบกว่าล้านดวงใจถวายในหลวงทรงพระเจริญเขาเขียนของเขาเองนะฮะมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมครับที่ น้องปันเหมือนแบบเตือนคุณแม่แล้วก็เอาพระราชดำรัสหรือว่าคำสอนของในหลวงมาพูดกับคุณแม่อะไรเงี้ยครับ
บ่อยค่ะเพราะอย่างคุณแม่บางทีคุณแม่ก็จะลืมปิดปิดปิดไฟเขาก็จะบอกทำไมคุณแม่เปิดไฟเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำไมต้องเปิดไฟตรงหน้าโต๊ะเครื่องแป้งทำไมเปิดไฟตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเขาจะมีเขาจะบ่นบ่นของเขาจะมีการมีบ่นเหมือนกัน
อืมเขาบ่นบ่นบ่นเออ เรามีอ้างอิงถึงพระราชดำรัสด้วยไหมครับ
ก็บอกค่ะบอกว่าในหลวงบอกสอนให้ประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคุณแม่เขาก็จะอย่างเงี้ยเขาก็จะจะบอกอะค่ะ
<laughs> อืม
ถ้าเจอในหลวงปุ๊บเนี่ยลูกจะไปทำอย่างอะไรอย่างแรกเลยลูก
กราบเท้าในหลวงหอมแก้มในหลวง
ทำ
ดีที่พ่อทำ
ดี
ตู้เย็นโตชิบ้าทวิสจากโตชิบ้า โตชิบ้านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิต The packaging you can trust.
ในช่วงที่พระองค์ท่านทรงประชวรเนี่ยครับน้องปันว่าไงบ้าง
ค่ะ น้องปันรู้ไหมน้องปันรู้ค่ะน้องปันเขาจะรู้ตอนตอนที่เขาจะดูข่าวพระราชสำนักเราที่บ้านเราจะดูกันทุกวันเขาก็จะพอเห็นว่าถ้าขึ้นหัวแล้วมีครุฑสีแดงๆปุ๊บ background เป็นสีทองปุ๊บเขาก็จะหันมาบอกคุณแม่นะว่าคุณแม่ข่าวในหลวงไม่สบายอีกแล้วเขาก็จะแบบว่า
อืม อืม
ตาคอคอแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ลูกเรารู้สึกอย่างนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขาอินขนาดนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเจอในหลวงปุ๊บเนี่ยลูกจะไปทำอย่างอะไรอย่างแรกเลยลูก
กราบเท้าในหลวงหอมแก้มในหลวง ให้กอดในหลวง
อ๋อ
และกอดในหลวง คือเป็นความคาดหวังของเด็กๆเขาก็จะพูดอย่างนี้ทุกครั้งถ้าเขาถ้าได้เจอพระองค์ท่านเลยอะค่ะก็น้องปันก็จะทำอย่างเงี้ยน้องปันจะไปกราบท่านขอหอมแก้มแล้วก็ขอกอด
ครับ อืม เป็นเรื่องแปลกมากที่ที่เด็กอายุห้าขวบอยากทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะกลับบ้านแล้วนะครับ ไหนเมื่อกี้ปันเอารูปรูปภาพให้พี่เฟิร์นแล้วใช่ไหมอันนี้วาดเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเซ็นชื่อให้พี่เฟิร์นด้วยสิครับ แลกของกันครับปัน
อ่าแลกของกันครับ
เคยเห็นหนังสือเล่มนี้ไหมครับ
เออยังไงครับ
ชื่อหนังสือคือทำดีที่พ่อทำเนี่ยก็เป็นชื่อเดียวกันกับรายการที่พี่เปิร์มาวันนี้นะทำ
ดีที่พ่อทำ
ดี และนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ที่ยังไม่เคยลองมาศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เป็นพระราชกรณียกิจหรือว่าธรรมะดีๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราได้
ทำที่พ่อ
ทรงทำเอาไว้นะครับแล้วก็อยากที่จะเป็นแบบอย่างให้หลายๆคนได้เอาไปปฏิบัติตามกันนะฮะเด็กห้าขวบคนนี้ ผมว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากกว่าผมเสียอีกนะครับและเชื่อเหมือนกันว่ารู้มากกว่าใครหลายๆคนในเรื่องของรายละเอียดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับและขอบคุณน้องปันด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามนะครับหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมของทางรายการเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับกับ
อ่าโอเคโอเค
Facebook ที่อยู่ข้างล่างนี้พร้อมทั้งถ้าท่านมีไอเดียอยากที่จะบอกต่อเรื่องราวดีๆในแบบรักพ่อภาคปฏิบัติก็สามารถส่ง ข้อความมาหรือว่ารายละเอียดของบุคคลที่ท่านอยากให้เราไปสัมภาษณ์ได้บริเวณด้านล่างนี้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับปันถึงเวลาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมกันเร็ว
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
เรารักในหลวงทรงพระเจริญทำดี
ดีที่พ่อทำ
ท่านทุ่มเทแรงกาย
ดีซี ชื่นชมทุกความดีครับ